อัปเดตข่าววันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งของศรีลังกานะ ที่ตอนนี้กำลังเจอวิกฤตหนักเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งของอังกฤษด้วยนะครับ รวมถึงเฟดนะครับที่เพิ่งออกมาพูดถึงเรื่องเงินเฟ้อนะครับ ว่าเขาสามารถ handle นะ สามารถเอาอยู่นะครับ เงินเฟ้อรอบนี้ แล้วก็ฝั่งของ Bitcoin นะครับ แล้วก็ Cryptocurrency รวมถึง เอ็น เอฟ ที ด้วยนะครับ ที่มีข่าวดีหลายอย่างเลย มีอะไรกันบ้างคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นอยากจะขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นแรงใจให้กับทีมงานของเรา และตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับ Technical ทางด้าน Cryptocurrency เพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วก่อนที่เริ่มไปที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะอัปเดตซับตลาดภาพรวมนะในเช้านี้กับเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับ วันนี้ก็มา late หน่อยนะประมาณเก้าโมงนิดๆละต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับคนที่รอนะ เพราะว่าปกติเนี่ยเราจะประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะครับถึงแปดโมงนะครับ คราวนี้เรามาดูกันในฝั่งของ Bitcoin ก่อนนะตัว Bitcoin เนี่ยถ้าเกิดเราดูในภาพเล็กๆนะครับตัวราคาเนี่ยค่อนข้างสวิงเลยสวิงมากๆนะเพราะว่าขึ้นไป สามเปอร์เซ็นต์ลงมา สี่เปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อวานก็ได้โพสต์ใน Facebook นะของลองทุนว่า Bitcoin เป็นไบโพล่าหรือเปล่านะครับเพราะว่านั่งดูมาสักพักก็เริ่มมึนหัวนะสวิงมากๆนะครับแต่คราวนี้ถ้าเกิดเราดูในภาพของภาพ day นะครับก็ยังยืนอยู่ในกรอบราคาที่เราวางไว้เนาะก็คือยังไม่ drop ลงไปต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย นะครับก็ยังยืนได้นะครับก็ต้องรอดูหลังจากนี้นะว่าจะมีการเบรกของตัวโซนราคาขึ้นไปเรื่อยๆไหมนะครับในฝั่งของดาวโจนส์เนี่ยก็มีการขยับลงมานิดหน่อยนะครับไม่ได้มีการปรับตัวหวือหวาเท่าไหร่นะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยบวกขึ้นมาประมาณ ห้าถึงหกร้อย จุดได้นะครับสำหรับดาวโจนส์แล้วก็เทสลานะครับเทสลาก็ยังอยู่ในกรอบราคาที่เราวางไว้เนาะ sideway down ของเขานะครับแล้วก็ตัว แนวต้านเนาะที่อยู่แถวประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับก็มีการเทขายลงมานะครับเมื่อวานนะฮะฝั่งของ NASDAQ เนาะก็ยังทรงๆอยู่นะครับแต่อยากให้ดูในทองคำเนาะที่เราพูดกันแทบทุกวันเลยนะว่ามันเหมือนจะยืนได้นะครับถ้าเกิดกลับไปยืนแถวโซนเหนือกว่า หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ได้นะครับก็น่าจะสวยเลยนะสำหรับทองคำนะครับในฝั่งของ ดี เอ็กซ์ วาย เป็นไงบ้างเดี๋ยวขยับลงมาให้เพื่อนดูนิดนึงนะว่าตัว ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยดัชนี ยู เอส Dollar Currency Index เนี่ยก็ยังทรงๆอยู่นะครับนั่นหมายความว่านักลงทุนเนี่ยยังลังเลเนาะที่จะเอาเงินออกหรือว่าเงินเข้านะครับในฝั่งของ ตลาด ทรัพย์สินเสี่ยงไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์นะครับคริปโตเคอเรนซีนะครับก็ยังลังเลอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีสัญญาณ divergence เกิดขึ้นนะสำหรับตัว ยู เอส Dollar Currency Index นะครับคราวนี้เรามาดูกันที่ข่าวแรกดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรจะมาคุยกันบ้างนะข่าวแรกนะครับที่เราจะคุยกันก็คือทางฝั่งของศรีลังกานะครับตอนนี้ประเทศของเขาค่อนข้างลำบากเลยนะแล้วก็เจอวิกฤตค่อนข้างหนักเลยนะครับบางโซนเนี่ยไม่สามารถใช้ไฟได้ละนะครับเพราะว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องอาหารเรื่องเชื้อเพลิงนะครับแล้วก็เรื่องน้ำมันด้วยนะครับที่เป็นปัญหาอยู่ตอนนี้แล้วก็ทางนายกนะครับของทางฝั่งศรีลังกาเนี่ยก็ได้มาพูดนะว่าประเทศของเขาเนี่ยมี การล่มสลายหรือว่าการพังพินาศที่มันสมบูรณ์มากๆ แล้วก็มีการพังไปละพังพินาศไปแล้วนะครับ เพราะว่าตัวปัญหาเรื่องไฟนะเรื่องอาหารนะครับ แล้วก็เรื่องน้ำมันเนี่ยมันสืบเนื่องมาเป็นระยะเวลาหลายเดือนละนะครับ บางโซนเนี่ยไม่สามารถใช้ไฟได้แล้วก็ปิดไฟเนี่ยสิบชั่วโมงต่อวันนะ ซึ่งถ้าเกิดผมคิดว่าเป็นตัวผมเองเนี่ยน่าจะลำบากมากๆในการใช้ชีวิตนะครับ เพราะว่าไฟเป็นปัจจัยหนึ่งเลยนะในการใช้งานนะครับ แล้วก็เขาก็ได้มีการแก้ปัญหาเนาะที่จะยื่นกู้นะครับ กู้เงินเนี่ยจากประเทศอื่นๆนะครับ เข้ามาที่จะ absorb นะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอดูกันว่าศรีลังกาจะเป็นไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ คราวนี้ในข่าวถัดมานะก็คือทางฝั่งของ ยู เค นะครับ อังกฤษเนาะ inflation หรือว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันพุ่งไปแตะสูงสุดกว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมาละนะครับ ในเรื่องตัวอาหารเนาะที่มันพุ่งสูงขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกราฟกันมันจะมีกราฟให้ดูนะ อันนี้เป็นกราฟ ยู เค inflation นะครับในช่วงเวลา สี่สิบ ปีนะครับ ก็พุ่งแตะ new high ไปละก็คือ เก้าจุดหนึ่ง นะครับ มันเคยขึ้นไปแตะประมาณ แปด กว่าๆนะครับ แต่ตอนนี้ในปี สองพันยี่สิบสอง ตอนนี้ของเรานะครับ ก็พุ่งไปแตะ เก้าจุดหนึ่ง ละล่าสุดนะครับ ก็ต้องรอดูกันว่าทางเฟดนะครับ หรือว่าทางฝั่งของอังกฤษเนี่ยจะเอาอยู่ไหมนะครับข่าวถัดมาเนี่ยที่เราจะมาคุยกันก็คือทางเฟดเนี่ยเขาได้ออกมาพูดนะเมื่อวานว่าเขาเนี่ยสามารถจัดการเงินเฟ้อได้อยู่นะครับ แล้วก็สามารถ handle สถานการณ์ได้ทำให้เศรษฐกิจเนี่ยปรับลงมาแบบเป็นลักษณะของ soft landing นะครับเขาบอกว่าเขาจะจัดการการปรับตัวเศรษฐกิจเนี่ยมาเป็นลักษณะของ soft landing ก็คือค่อยๆลงได้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับ แล้วก็ตัวอัตราดอกเบี้ยที่เขามีการปรับขึ้นเนี่ยมันไม่มีผลกระทบทำให้เกิด recession หรือว่าเศรษฐกิจถดถอยนะครับ หลังจากนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ ก็ต้องรอดูกันว่าไม่ต้องกังวลจริงไหมนะครับ โอเค ข่าวถัดมาก็คือทางฝั่งของ Bitcoin นะครับ Bitcoin เนี่ยมีเรื่อง price ราคานะที่มีการขึ้นไปแตะนะครับแถวๆประมาณ สองหมื่นเจ็ดร้อย นะครับเมื่อวานนะครับ แล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นเพราะว่าทางเฟดเนี่ย ได้ออกมาพูดนะเกี่ยวกับเรื่องอการ movement นะครับของตัว inflation แล้วก็ movement ของ ตัวดอกเบี้ยนะครับที่เขาจะมีการปรับขึ้นนะครับ ซึ่งตรงนี้ด้านล่างก็จะมีกราฟให้ดูด้วยนะว่า inflation หรือว่าตัวอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับที่เขามีการปรับขึ้นก็คือ effective Fed Fund Rate นะครับพุ่งขึ้นนะในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับตอนช่วงต้นปีนะที่ผ่านมาก็มีการปรับตัวขึ้นเรื่อยๆนะครับซึ่งตรงนี้มันมีการปรับตัวลงมาอยู่ในแถวๆประมาณใกล้ศูนย์เนี่ยมันนานมากละประมาณตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะก็ลากยาวมาถึงปี สองพันยี่สิบสอง นะครับคราวนี้ก็ต้องมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะชะลอนะครับชะลอเศรษฐกิจนะครับให้มันตัวเงินเฟ้อเนี่ยมันเบรกลงหน่อยนะครับก็ต้องรอดูกันว่าจะเป็นยังไง ซึ่ง Bitcoin ก็ขึ้นมาแตะแถวประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน อีกทีหนึ่งนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน นะ โอเค คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ เอ็น เอฟ ที กันบ้างว่าทางฝั่งของ eBay เนี่ยบริษัทใหญ่นะครับทางฝั่งของสหรัฐเนี่ยเขาได้มีการที่จะประกาศที่จะทำ Marketplace นะเรื่องเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที นะครับก็เป็นข่าวดีอันนึงนะเพราะว่าเป็นบริษัท e-commerce นะครับระดับใหญ่ ใหญ่ของโลกเลยนะครับหนึ่งอันนะซึ่งทำตามๆกันมาเนาะจากของฝั่งของ Meta ด้วยนะครับที่เราจะมาอัปเดตกันก็คือ Meta เนี่ยเขาได้มีเรื่องการเทรดนะครับเริ่มที่จะเทรดตลาด เอ็น เอฟ ที นะในฝั่ง Instagram Story นะ with Spark เอ อาร์ นะครับซึ่ง Spark เอ อาร์ เนี่ยเขาทำเกี่ยวกับบริษัททางด้าน เอ อาร์ หรือว่าทางด้านกราฟิกทางด้านรูปภาพอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับก็น่าสนใจเนาะสำหรับทางฝั่งของ Meta หรือว่า Facebook เก่านั่นเองนะครับก็ต้องมารอดูกันหลังจากที่เขา take over ตัว Instagram ไปละก็สามารถมาขยับขยายเนาะในฝั่ง เอ็น เอฟ ที ได้นะครับก็ eBay แล้วก็ Meta ก็เป็นบริษัททางด้าน e-commerce ที่ใหญ่ระดับโลกนะครับอ่าก็น่าสนใจโอเคเรามาดูกันในฝั่งของจีนกันบ้างว่าจีนเนี่ย ข่าวสุดท้ายที่เราจะมาคุยกันนะก็คือจีนเขาได้ออกมาเตือนนะครับว่า Bitcoin เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นศูนย์ได้นะครับหลังจากตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันมีการ drop ลงมาหรือว่ามีการพังของตลาดลงมานะครับก็ที่จริงเนี่ยจีนออกมาพูดหลายครั้งแล้วนะครับแล้วก็ mention หลักๆในรอบนี้นะเขาบอกว่า Bitcoin เนี่ยไม่ได้มีเขาเรียกว่าไม่ได้มี return จริงๆที่มันเกิดขึ้นนะครับเหมือนเราที่ไปเราไปลงทุนในบริษัทแล้วก็มี dividend หรือว่าเงินปันผลเกิดขึ้นมานะแต่มันเป็นลักษณะของการ buy ที่ราคาต่ำกว่าแล้วก็ไป sell ที่ราคาสูงกว่าในในอนาคตแค่นั้นเองนะครับนั่นหมายความว่ามันไม่มีพื้นฐานเลยนะครับอันนี้เขาอาจจะมองคล้ายๆกับฝั่งของบัฟเฟตต์เนาะที่มีการออกมา mention ในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูนะว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าในฝั่งของจีนเนี่ยก็มีการแบนนะแบนทั้ง Bitcoin ทั้งด้านเหมืองขุดนะครับมาหลายรอบแล้วแต่ Bitcoin ก็ไม่หายไปสักทีนะครับก็เหมือนตายยากมากเหมือนเหมือนเหมือนเป็นปรสิตอะนะครับหลายๆคนคิดว่าเฮ้ย Bitcoin ปรสิตหรือเปล่าจะฆ่าก็ไม่ตายนะครับไม่ยอมตายสักทีก็ต้องมารอดูกันว่าเป็นยังไงวันนี้ก็มาอัปเดตข่าวให้กับเพื่อนๆดูนะครับในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันครับ และสรุปข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวในฝั่งของเฟดนะครับในฝั่งของเงินเฟ้อนะทางฝั่งของยูเครนแล้วก็ศรีลังกานะครับที่กำลังเจอวิกฤตหนักเลยนะครับแล้วก็ เอ็น เอฟ ที นะที่เรามาอัปเดตให้กับเพื่อนๆที่เป็นข่าวดีทางฝั่งของ Meta แล้วก็ทางฝั่งของ eBay นะที่กำลังเข้ามาในตลาดนี้แบบเต็มตัวเลยถ้าใครที่ชอบคลิปของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ